ดู now ค่ะ บอกชื่อสถานที่ในโรงเรียนที่นักเรียนมักจะอยู่ในเวลาว่างค่ะ โรงอาหาร เยี่ยมค่ะ ห้องสมุดแอร์เย็นใช่ไหมคะ สุดยอดมากเลย ศาลาหลังอาคารหนึ่ง เยี่ยมมากค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกคำตอบค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ เราจะเรียนนะคะเกี่ยวกับเรื่องของกฎของแก๊สค่ะ เรียนเพื่ออะไร เพื่อให้นักเรียนสามารถอธิบายเกี่ยวกับกฎของแก๊สตามกฎของนักวิทยาศาสตร์ต่างๆ ได้ค่ะ และอีกข้อหนึ่งที่สำคัญเลยนะคะ นักเรียนจะต้องคำนวณเกี่ยวกับกฎต่างๆ ที่เกี่ยวกับกฎของแก๊สได้นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะสำหรับเรื่องของ gas laws ค่ะ หรือว่ากฎของแก๊สนั่นเองค่ะ กฎของแก๊สนะคะ เราจะใช้อธิบายนะคะเกี่ยวกับคุณสมบัติต่างๆนะคะของเจ้าตัวที่เป็นแก๊สนั่นเองค่ะ เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรบ้าง อย่างแรกเลยก็คือเรียนเรื่องของปริมาตรค่ะ อันที่สองก็คือความดันค่ะ ปริมาตรเราจะแทนด้วยตัว V นะคะ ความดันเราจะแทนด้วยตัว P ค่ะ แล้วก็อุณหภูมิอุณหพลวัตนะคะ เราจะแทนด้วยตัว T ค่ะ T Thailand เนี่ยนะคะ T ใหญ่นะคะ ซึ่ง V P และ T ค่ะ เป็นคุณสมบัติต่างๆของแก๊สนั่นเองค่ะ ส่วนกฎของแก๊สนะคะ ที่นักเรียนควรจะรู้จักมีอะไรบ้าง ก็จะมีกฎแรกเลยคือกฎของคุณบอยล์ค่ะ กฎของคุณชาลส์ค่ะ แล้วก็กฎของคุณเกลูแซกนั่นเองค่ะ อ่ะ อย่างแรกเลยค่ะ กฎของคุณบอยล์นะคะ หรือว่าที่ง่ายๆเลยก็คือ P1 V1 เท่ากับ P2 V2 ค่ะ P คืออะไรคะเมื่อกี้ P คือความดันนั่นเองค่ะ P คือความดันนะคะ ส่วน V คือปริมาตรค่ะ จะใช้สูตรนี้เมื่อไหร่ จะใช้สูตรนี้เมื่อ N ก็คือโมลค่ะ และ T ก็คืออุณหภูมิไม่เปลี่ยนแปลงและจำนวนโมลไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ เป็นค่าคงที่นะคะ ส่วนกฎข้อที่ 2 ค่ะของชาลส์ค่ะ V1 ส่วน T1 เท่ากับ V2 ส่วน T2 ค่ะ เมื่อไหร่เมื่อโมลแล้วก็ความดันคงที่ค่ะ ส่วนอันที่ 3 ค่ะ กฎของเกลูแซกนะคะ กฎของเกลูแซกคือ P1 ส่วน T1 ค่ะ เท่ากับ P2 ส่วน T2 ค่ะ เมื่อไหร่ล่ะ เมื่อโมลและปริมาตรคงที่ค่ะ เอาละค่ะ โดยที่พอของทั้ง 3 คนนะคะเขามารวมกันมันจะกลายเป็นเรื่องของ กฎรวมแก๊สนั่นเองค่ะ กฎรวมแก๊สนะคะก็คือ P1 V1 ส่วน T1 เท่ากับ P2 V2 ส่วน T2 ก็คือมีครบทุกตัวเลย จะมีตัวเดียวที่คงที่ก็คือตัว N ก็คือจำนวนโมลนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้มีข้อกำหนดนะคะ หมายเหตุเอาไว้เลย เดี๋ยวครูจะเขียนไว้ตรงนี้นะคะ T ตัวนี้นะคะคืออุณหภูมิใช่ไหมคะ หน่วยที่ได้ต้องเป็นหน่วย เคลวิน หน่วยเคลวินหายังไงก็คือเอา ให้หนูเอาองศาเซลเซียสบวกกับ 273 นะคะ ส่วนตัว P เนี่ยก็คือความดัน ความดันจะอยู่ในหน่วยของ ATM นะคะ หรือว่ามิลลิเมตรประหลอดนั่นเองค่ะ ส่วน V เป็นปริมาตรก็เป็นลูกบาศก์เซนติเมตร หรือว่าลูกบาศก์เดซิเมตร หรือว่าลิตรก็ได้นะคะ โดยที่ทั้งสองตัวทั้งสองฝั่งอะค่ะ เขาจะเป็นหน่วยอะไรก็ได้ แต่มันต้องเป็นหน่วยเดียวกัน โอเคนะคะ ต่อไปค่ะ กฎของอาโวกาโดรค่ะ โดยที่เขาบอกว่าปริมาตรค่ะจะแปรผันตรงกับจำนวนโมลค่ะ หรือ V หารด้วย N จะเท่ากับ K K คือค่าคงที่หรือค่าคงตัวของแก๊สนะคะ V คือปริมาตรแก๊สค่ะ N คือ จำนวนโมลของแก๊สค่ะ เราก็จะได้นะคะ สูตรของเขาก็คือ V1 ส่วน N1 เท่ากับ V2 ส่วน N2 นั่นเองค่ะ โดยที่ K เขาเป็นค่าคงที่ใช่ไหม เราก็ตัดทิ้งไปเลยใช่ไหมคะ ต่อไปกฎของแก๊สอุดมคติค่ะ PV เท่ากับ nRT ค่ะ P คือความดันนะคะ ความดันในที่นี้ครูบอกแล้วใช่ไหมคะว่าเมื่อกี้จะหน่วยอะไรก็ได้ใช่ไหม แต่ว่าอันนี้ไม่ได้นะ อันนี้บังคับนะคะ P จะต้องหน่วยเป็น ATM นะคะ P เป็นหน่วย ATM V ต้องหน่วยเป็นลูกบาศก์เดซิเมตร หรือลิตรเท่านั้นนะคะ ส่วน N คือจำนวนโมลเนาะ หน่วยมันก็เป็นโมลใช่ไหมคะ ส่วนค่า R เป็นค่าคงตัวของก๊าซหรือแก๊สอุดมคตินั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นมันจะต้องเป็นยังไงคะ จะต้องเป็นค่าของมันนะ ห้ามใครคิดเองนะคะ เป็น 0.0821 0.0821 นะคะ โดยปกติถ้าเราสอบเนี่ยเขาจะให้มา ถ้าทำแบบฝึกหัดคุณครูก็จะให้มาเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นจำไว้ก่อนเนาะว่ามันคือค่า 0.0821 นะ ถ้าเห็นค่านี้แสดงว่าข้อนี้เป็นเคมีนะคะ หน่วยของเขาคือลิตรคูณกับ ATM คูณกับ โมลยกกำลังลบ1และเคลวินยกกำลังลบ1จริงๆอะค่ะมันมาจาก ลิตรคูณกับ ATM หาร โมลคูณกับเคลวินแต่เจ้า2ตัวนี้มันอยู่ข้างล่างยกกำลัง1ขึ้นไปก็เลยยกกำลังลบ1เปลี่ยนจากหารไปเป็นคูณนะคะย้ายขึ้นไปข้างบนส่วนอุณหภูมิก็อุณหภูมิเคลวินก็คือเอาองศาเซลเซียสบวกกับ273นั่นเองค่ะ อ่ะเป็นยังไงบ้างทีนี้นะคะมันจะมีอีกอันหนึ่งที่นักเรียนจะต้องทราบนะคะก็คือมันจะมีอยู่ตัวหนึ่ง ไม่รู้ว่าเคยเห็นกันหรือเปล่านะ D เท่ากับ M ส่วน V ค่ะ ทีนี้ M ตัวนี้ค่ะมันก็คือมวลใช่ไหม D เท่ากับ G ส่วน V ตัวนี้คือตัวเดียวกันนะคะก็คือมวลมวลมีหน่วยเป็นกรัมใช่ไหมคะทีนี้พอเราย้ายข้างอะค่ะจาก PV เท่ากับ nRT ใช่ไหมคะก็จะได้เป็น PV เท่ากับ N ตัวนี้คือโมลใช่ไหมคะเราเรียนมาแล้วตอนม.4 โมลคือ G ส่วน MW RT มันก็จะกลายเป็น P คูณกับ MW เท่ากับ G ส่วน VRT ทีนี้ G ส่วน V กับ G ส่วน V มันคือตัวเดียวกันเราก็แทนได้เลยก็จะกลายเป็น P คูณ MW เท่ากับ DRT นะคะเพราะฉะนั้น P เท่ากับ DRT ส่วน MW อันนี้ใช้ ในกรณีที่เราผสมสูตรนะคะก็คือสูตรของความหนาแน่นเนาะของมวลแล้วก็ของปริมาตรนั่นเองค่ะ เอาละค่ะเรามาเริ่มฝึกทำแบบฝึกหัดกันนะคะสำหรับการที่เราเรียนทฤษฎีไปเราจะไม่รู้เลยว่าเราเข้าใจไหมถ้าเราไม่ลองดูนะคะ ข้อแรกเลยค่ะแก๊สชนิดหนึ่งปริมาตร3ลูกบาศก์เดซิเมตร blah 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 เนาะลองอ่านดูซิว่าโจทย์เขากำหนดอะไรมาบ้าง อย่างแรกเลยค่ะที่เขากำหนดคืออะไรเอ่ย ปริมาตร3ลูกบาศก์เดซิเมตร V เท่ากับ3ลูกบาศก์เดซิเมตรค่ะ บรรจุภายใต้ความดัน740มิลลิเมตรประหลอดก็คือความดัน740มิลลิเมตรประหลอดค่ะ อุณหภูมิเป็นองศาเซลเซียสค่ะเปลี่ยนก่อนเนาะเพราะฉะนั้นก็จะเป็น80บวก273จะกลายเป็นอุณหภูมิเคลวินค่ะตัวนี้คือตัว T นะคะเขาถามว่าปริมาตรของแก๊สนี้ที่ STP ปริมาตรคือตัว V V ที่ไหนที่ STP เนาะเริ่มเลยนะคะมี V มี P มี T เพราะฉะนั้นใช้สูตรไหนคะ ใช้สูตร กฎรวมแก๊สนั่นเองใช่ไหมคะ ก็จะกลายเป็น P1 V1 ส่วน T1 เท่ากับ P2 V2 ส่วน T2 ค่ะ ก็จะได้เป็น 740 เนาะ คูณกับ 3 ค่ะ ก็จะกลายเป็น 80 บวก 273 เท่ากับ P2 ค่ะ ของ STP เนาะ ความดันคือ STP คือ 1 ATM หรือ 760 มิลลิเมตรประหลอดนะคะ เป็นตัวเฉพาะนะของ STP นะคะ V เขาถามห้ามใส่อะไรทั้งนั้นนะ ส่วน T2 ค่ะ T ที่ STP คือ 0 องศาเซลเซียส เป็น 0 บวก 273 ย้ายทุกอย่างไปให้หมดเป็น 740 คูณ 3 คูณ 273 หาร 80 บวก 273 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 353 นะคะ คูณกับ 760 อยู่ข้างบนเป็นคูณย้ายลงมาด้านล่างนะคะ เป็น V2 เพราะฉะนั้น V2 จะได้เท่ากับ ติ๊กตัก ติ๊กตัก 2.26 นะคะ หน่วยเป็นลูกบาศก์เดซิเมตรนั่นเองค่ะ เรียบร้อยข้อนี้หา V นะคะ อย่าลืมนะว่าที่ STP นะคะ T คือ 0 องศาเซลเซียส P คือ 1 ATM หรือ 760 มิลลิเมตรประหลอดนะคะ เอาละค่ะ มาถึงอีก exercise หนึ่งนะคะ เป็นข้อสุดท้ายของวันนี้ค่ะ บอลลูนลูกหนึ่งนะคะ บรรจุแก๊สฮีเลียมค่ะจำนวนเท่านี้โมล อุ๊ย มีหน่วยโมลค่ะ ใช้สูตรเดียวเท่านั้นเลย ก็คือ PV เท่ากับ nRT แน่ๆ เพราะว่า N ตัวนี้คือโมลนั่นเองค่ะ ความดันคือตัว P มีเท่านี้ค่ะ อุณหภูมิคือตัว T เรามาเริ่มกันเลยค่ะ PV เท่ากับ nRT P คือ 1.15 หน่วยเป็น ATM ยัง เป็นแล้วใช่ไหมคะ เขาถามหาอะไร หาปริมาตรเท่ากับเท่าไหร่ก็คือหา V ค่ะ N ตัวนี้คือโมลคือ 7.5 คูณ 10 ยกกำลัง 3 หน่วยเป็นโมลเนาะ ค่า R คือค่าคงที่คือ 0.0821 ใช่ไหมคะ ส่วนค่า T เป็นยังไงนะ ค่า T ใช่ ก็ต้องเอา 20 บวกกับ 273 เอาใหม่นะคะ มันฝั่งนี้ก็จะเป็น 1.15 คูณ v เท่ากับ 7.5 คูณ 10 ยกกำลัง 3 คูณ 0.0821 ค่ะ คูณกับ 273 บวก 20 ได้ 293 นั่นเองค่ะ ย้ายมาค่ะ จากคูณย้ายมาหารค่ะ หาร 1.15 ค่ะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ช่วยกันคิดก่อนนะคะ pause เอาไว้ก่อนนะ อย่าเพิ่งลอกครูนะคะ ได้ v เท่ากับ 156.88 คูณ 10 ยกกำลัง 3 แต่มันไม่ค่อยสวยใช่ไหม ก็จะเปลี่ยนเป็นไงคะ ต้องขยับไปข้างหน้า 2 จุด ก็จะได้เป็น 1.57 คูณ 10 ยกกำลัง 5 ค่ะ หน่วยของ v ในสูตรนี้จะต้องเป็นหน่วยลิตรเท่านั้นนะคะ หรือลูกบาศก์เดซิเมตร อย่าลืมใส่หน่วยด้วยก็คือลิตรนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างไม่ยากเลยใช่ไหมคะ
Reflective ค่ะ บอกสิ่งที่นักเรียนสงสัยจากการเรียนในวันนี้ค่ะ ค่าคงที่ของกฎของแก๊สเป็น 0.0821 ตลอดใช่หรือไม่ ถูกต้องค่ะ โอ้เยี่ยมมากค่ะ ที่นักเรียนสงสัยว่ากฎรวมแก๊สเกิดจากกฎของคุณบอย คุณชาลส์ แล้วก็คุณเกลูแซกใช่หรือไม่ คำตอบก็คือ ใช่แล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่นักเรียนสงสัยแล้วก็นำมาร่วมกันอภิปรายในวันนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องของกฎของแก๊สค่ะสำหรับใครที่มีข้อสงสัยหรือข้อซักถามสามารถทัก inbox มาได้เลยนะคะ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย